สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสี่ นะครับ ผมก็จะทำการทดลองอะไรบางอย่างนะครับ เกี่ยวกับการฟักไข่ไรแดงเทศนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะทราบกันดีนะครับ ว่าลักษณะของไข่ไรแดงเทศเนี่ย มันมีลักษณะที่เป็นฟองขนาดใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ เวลาเราฟักเนี่ยเขาจะชอบลอยมาติดครับ ลอยมาติดอยู่ตามขอบ ทำให้ไข่เนี่ยสัมผัสกับน้ำเนี่ยไม่ค่อยดีนักนะครับมันลอยอยู่เนาะ เราต้องคอยมาคนนะ เพื่อนๆก็จะเคยเห็นแล้วล่ะว่า เวลาที่เราฟักไข่เนี่ย เราก็ต้องคนแบบนี้นะครับ แล้วก็หมั่นคนบ่อยๆ ซึ่งเวลาคนแบบนี้เนี่ย เห็นไหมฮะ มันก็ยังลอยขึ้นมาติดอยู่ข้างบนนี้อยู่ดีนะครับ ทำให้เราต้องคอยหมั่นคนบ่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อเราก็เข้าใจว่ามันน่าจะช่วยเพิ่มโอกาสในการฟักของไข่เพิ่มขึ้น เพราะว่าไข่ได้สัมผัสกับความชื้นนะ ผมก็เลยมีไอเดียหนึ่งที่อยากจะทำการทดลองเพื่อเทียบกันนะครับ ในเมื่อไข่ต้องการที่จะสัมผัสกับน้ำอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เราทำแบบนี้ได้ไหม ก็คือว่าเราอาจจะต้อง เอาไข่เนี่ยลงไปแช่ไว้ในน้ำโดยที่เราเนี่ยจะบังคับให้ไข่เนี่ยจมอยู่ในน้ำนั่นเองนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะใช้ ตาข่ายนะครับ ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยผมจะใช้ตัวที่เป็นสวิงเก่านะครับ ตัดแล้วก็เพื่อที่จะ ทำเป็น กระเปาะ กระเปาะนะครับ แล้วก็หุ้มเอาไข่เอาไว้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะเอาไข่เนี่ย แช่ลงไปในน้ำโดยที่บังคับให้เขาจมอยู่ในน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับ ผมคิดว่าจะแช่ไข่เนี่ย ประมาณสองวันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเรามาดูนะครับว่า ไข่เนี่ยมันฟักดีไหมนะครับ ซึ่ง สวิงที่เราใช้เนี่ยก็ควรจะเป็นสวิงตาที่ ห่างนิดนึงนะครับ ตาห่างนิดนึง เพราะว่า ลูกไรที่เกิดออกมาใหม่เนี่ยเราก็อยากจะให้มัน ว่ายน้ำออกมาเองได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสวิงตาขนาดนี้เนี่ยมันจะสามารถว่ายออกมาได้หรือเปล่า ซึ่งดูแล้วเนี่ยก็ดูค่อนข้างที่จะตาห่างตาถี่เกินไปอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ไข่ของไรแดงชนิดนี้เนี่ยมันค่อนข้างใบใหญ่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า วิธีการทำยังไงนะครับ จริงๆก็ เป็นไอเดียที่ผุดขึ้นมาแล้วก็ทำเลยนะครับ ลองเลยว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ผมก็จะขออนุญาต นะตักไข่ที่อยู่ที่เก็บเอาไว้นะครับ ใส่ลงไปที่ ตาข่ายนี้เลยนะครับก็ใช้ประมาณหนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนแบบนี้ นะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะหนึ่งช้อน แค่ทดลองฟักเฉยๆนะครับก็ไม่ต้องใช้เยอะมากก็ได้นะทีนี้เนี่ยผมก็จะหุ้มไข่ ชุดนี้เอาไว้นะครับ หุ้มไข่ชุดนี้เอาไว้เห็นไหมฮะมันรั่วลงมาอยู่นะแสดงว่า สามารถลอดออกมาได้นะครับ แล้วผมก็จะใช้ยาง รัดเอาไว้นิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย หาอะไรมาถ่วงไว้ดีนะ โอเคตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใช้หินนะครับในการถ่วงน้ำหนักของ ตาข่ายนี้เอาไว้นะครับให้มันจมน้ำนะซึ่งเราก็จะผูกมันลงไปนะครับ ผูกนิดนึง อ่าแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ พอดีหินมันค่อนข้างกลม โอเคเนาะนี่ แล้วก็เดี๋ยวเรา หย่อนเขาลงไปนะครับ อืม มีรอยมาบ้างนะครับมีรอยมาบ้างนิดหน่อย นะครับนี่ นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจมอยู่ในน้ำแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะแช่นะครับไม่ต้องคนนะครับแช่แบบนี้ไว้สักสองวันนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากผ่านไปหนึ่งวันสองวันหรือสามวันเนี่ย อัตราการฟักจะเป็นยังไงนะครับบังคับไปเลยเนาะแทนที่เราจะ ใช้วิธีการแบบเดิมๆนะครับเห็นไหมครับแบบเดิมๆมันก็จะลอยมาติดแบบนี้นะครับ เนี่ยก็ต้องคอยหมั่นมาคนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราใช้แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาคอยดูกันนะครับว่า อัตราการฟักของไข่ไรแดงเทศจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับจริงๆอัตราการฟักของไข่ชนิดนี้เนี่ยมันอยู่ที่คุณภาพนะครับของไข่นะครับส่วนใหญ่เลยนะครับจะขึ้นอยู่ที่คุณภาพของไข่แต่ถ้า เราลองวิธีนี้ดูก็ไม่เสียหายนะครับดูว่ามันจะช่วยเพิ่มอัตราการฟักของไข่ได้มากน้อยแค่ไหนเนาะ อ่าโอเคครับเดี๋ยวรอติดตาม ผลกันละกันนะครับว่าที่เราทำแบบนี้เนี่ยมันช่วยได้หรือเปล่านะครับอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ